เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประกอบประกอบ
กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำ พบกับผมเช่นเคยกับรายการ ครู จะเที่ยว มื้อนี้กะมารับชมกันต่อในตอนที่สองครับผม กับภารกิจพาน้องชายเที่ยวป่าสไตล์เอ็นดูโร งานนี้ครบทุกรสชาติ แดดลมฝนมากันครบครับพี่น้อง เหตุการณ์สิเป็นจังใดตามมาชมมาแหนมมาซ้อมได้เลยครับพี่น้อง
ตื่นยัง รอกันรอกัน สุดยอด ออสเตรเลียเมืองไทย <laughs> อ้าวฝนมาอีกแล้ว <laughs> เนี่ย ตรงนี้สวยอีกว่ะ โอ้เป็นร่องยังเนี่ย โอ้โอ้ โอ้หา โอ้โอ้ โอ้หา สักหนึ่งครั้ง โอ้ยหนทางอยู่ซอย ไหนวะ โทษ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  โทษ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  หนทางอยู่ซ้ายโอ้ย หมุนคักหมุนเนี่ย โอ้ ใครเนี่ยใครก็ขึ้น เฮ้ยเฮ้ย อาบน้ำสิ เอาได้เอาได้
พวกนี้ก็บ่ถือน้ำนะ
ก็ถือมันล่มไปซื้อเดี๋ยวนี้
น้ำอยู่ซ้ำนี่แหมผมจับให้ไหม ผมเป่าหัวมันเดี๋ยวบาดเด้อ เปียกว่ะ
บีบแต่ว่าบีบแต่ได้สามเทียแล้ว เกียร์สามเกียร์สี่
โอ้ย
สามเกียร์ ตอนนี้สตาร์ทไม่ได้แล้วพี่ สตาร์ทสตาร์ท มาแล้ว อีกเกียร์หนึ่งวะไปมั้ง มา มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประกอบประกอบ ล่างรถเตี๋ย ดีครับ
เดี๋ยวลายทางเป็นไง
ฮะ
ไหวไหม
รถนี่จะไม่ไหวเป็น
ทำไม
มันเป็นวูบวูบไหม
รถอะไรวะ
ฮะ
อะไรหลุดหลุด
ไหน
แล้วลงมา
อ๋อ ไอตัวกัน
มาจากไหนอ่ะ อ๋อ
ครับพี่น้องก็มาถึงช่วงท้ายทุยช่วงท้าย <laughs> กับทริป เอนดูโร พาน้องชายเที่ยวป่าชัยภูมินะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องร่วมทริปทุกท่านนะครับโหดมันฮานะครับสนุกเฮฮากันไปนะครับแต่ความสนุกยังไม่หมดอยู่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี ต่อไปก็จะเป็นการ ทดสอบเจ้า เค ที เอ็ม สอง จังหวะว่ามันจะโหดแรงขนาดไหนนะครับกดติดตามไว้เลยสำหรับช่อง ครูจะเที่ยวทาง YouTube Channel นะครับหรือใครที่มี TikTok ก็ติดตามได้ที่ครูลอตเต้หนึ่งสองแปดนะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามครับสวัสดีครับ